สายลับจับเรียง ครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยครับ
กติกาง่ายมาก เกมนี้ทุกคนต้องช่วยกันเรียงลำดับตามโจทย์ที่กำหนด แต่ระวัง เพราะในกลุ่มจะมีหนึ่งคนที่รู้คำตอบจริง นั่นคือ spy หน้าที่ของ spy คือแกล้งเนียนแล้วชักจูงให้เรียงผิด เมื่อเฉลยแล้ว ทุกคนต้องโหวตว่าใครคือ spy การนับคะแนน คนดีเรียงถูกหมดเท่ากับ 2 คะแนน เรียงถูก 2 ข้อ เท่ากับ 1 คะแนนทาย spy ถูกได้อีกคนละ 1 คะแนน spy ทำให้คนอื่นผิด 2 ข้อขึ้นไป เท่ากับ 1 คะแนน ถ้าทุกคนเรียงผิดหมด spy รับไปเลย 2 คะแนน และถ้าคนดีโหวตพลาด spy ได้แต้มเพิ่มอีก 1 คะแนน ใครเนียนใครโป๊ะเดี๋ยวได้รู้กัน
ดูแล้วจำไปนะฮะ
ครับ
โอเคครับ spy รู้ตัวแล้วนะ ทุกคนหลับตาครับ หลับตาเสร็จแล้ว spy ลืมตาครับ โจทย์ในครั้งนี้ครับคือเรื่องของประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดนะครับ และนี่คืออันดับที่แท้จริงนะครับจำเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ถ้างั้นก็มาครับทุกคนหลับตาครับ และเริ่มเกมได้ครับทุกคนลืมตาครับ มีเวลา 5 นาทีครับไปเริ่มประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุด
เอ๊ะ
เป็น spy
ไม่
อันนี้น่าจะเป็นความแบบความส่วนตัว
เขาเลิกเล่าตอนก่อนเลยเขาขำ
เหงื่อดูออกเยอะใช่ไหม
เออใช่
เหงื่อออกแปลก
หัวเปียกแล้วพี่นุ่น
มาเรียงก่อนฮะ
ประชากรน้อยสุด
น้อยที่สุดคือน้อยที่สุดต้องอยู่อันดับหนึ่งหรือว่า
น้อยที่สุดอันดับหนึ่งครับใช่
น้อยไปมาก
น้อยไปมาก
โอ้โห
น่าจะต้องกรีนแลนด์นะ
กรีนแลนด์กับไอร์แลนด์
กรีนแลนด์อันดับหนึ่งป่ะ
สมมติก่อนว่ากรีนแลนด์สมมติว่ากรีนแลนด์ไอร์แลนด์
กรีนแลนด์ไอร์แลนด์
กรีนแลนด์ไอร์แลนด์
วาติกันและโมนาโก
วาติกันโมนาโกอันนี้คือ
อ๋อ
พี่ดูมีความรู้
คิดว่า
น่าสงสัยเนี่ย
แต่ถ้าเป็น spy มันจบเลยนะเพราะเราไม่มีความรู้ถ้าเขามี
ไม่มีความรู้ภูมิศาสตร์เลย
อันนี้ไม่รู้แต่คิดว่าเดาอันนี้คือเดา
มีประเทศโคราชไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี อันนั้นใหญ่สุด
โอ้ย
คือกรีนแลนด์กับไอร์แลนด์อ่ะผมว่ายังไงก็สักอันหนึ่งอ่ะอยู่อันบน
ใช่ไหม
ใช่
น่าจะเป็น
สองอันเนี้ยหนึ่งกับสองแน่นอนอ่ะ
เราจะเอาข้อมูลไปส่งเขา
วาติกันกับโมนาโก
คุณแจ๊ดก็แปลกๆอยู่นะ
เอ๊ะ
ที่แปลกๆไหนคุณแจ๊ดมีความเห็นไหมครับมีความเห็นไหม
ไม่มีความรู้แล้วไม่ได้ความ
สรุป
โอเคอาจจะปลอดภัย
ไม่มีความรู้
สรุปเราเรียงมาเนี่ยเฮ้ยผิดแล้ว spy ไม่ต้องทำอะไรเลย
spy ไม่ต้องทำอะไร spy ได้แต้มใช่ไหม
เออ
คนที่รู้คนที่ไม่รู้
ก็ดูหน้าดูดีอยู่
น่าจะดูโอเคอยู่นะคนอื่นว่าไง
โอเคยังไงนะไม่รู้
มีใครอยากสลับอะไรไหมครับเฮ้ยถ้า spy เขาไม่ทำงานแบบนี้แสดงว่าผิดด้วย
แสดงว่าผิดนะมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
ใช่คือ spy เขาไม่ทำงานอย่างเงี้ยแสดงว่า spy เขารอแต้มมานะ
ทำไมถึงอันสุดท้าย
ไม่รู้เดา
เดาเหมือนกัน
ประเด็นคือทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันยกเว้น spy
ไม่มีคนรู้เรื่องนี้เลยอ่ะ
แล้วการที่ spy เงียบแบบนี้แสดงว่าผิดเว้ย
หรือว่า
หรือว่า spy
ฉลาดอยู่คนเดียวอาจจะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ผมแค่คิดตามหลักการเฉยๆว่า spy เขาเงียบขนาดนี้แสดงว่าสิ่งที่เราทำมันผิดอยู่เว้ย
ไม่แน่คนทำเกมเขาอาจจะแบบว่าออกแบบให้เหมาะกับพี่ซันที่เป็น spy ก็ได้ไงคนอื่นไม่มีความรู้เลย
คนอื่นมีความรู้อ่ะ
แปลกๆอ่ะ
spy สุ่มนะ สุ่มล้วนสุ่มล้วน
นครรัฐ
งั้นลองสลับโมนาโกกับวาติกันได้ไหมครับ
เออผมว่า
โกบริการอ่ะ
โมนาโกไม่เคยได้ยินชื่อ
มีประเทศ
ไม่รู้อะไรเลย
เฮ้ยมาปะเนี่ย
แต่นครรัฐวาติกันอ่ะผมเคย
เคยไป
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมแน่นอนไม่ใช่ผมแน่นอน
แปลกๆอยู่นะแปลกอยู่นะ
คือถ้าผมเป็น spy ผมสลับแล้ว
อ่า
คืออันนี้ผมไม่รู้ไง
ประเด็นคือก็ตอบยากนะเพราะเราก็ไม่รู้
ไม่รู้
เจ๊เอาไงเจ๊เจ๊เอาไงเจ๊
ยังไงเนี่ย
รู้ว่าไงอ่ะยังไงสิยังไงสิ
ไม่รู้เลยอ่ะแต่อันนี้ก็ดูดีนะ
เออดูดีเหมือนกัน
ถ้าเกิดทุกคนลงตัวแล้วก็ถือว่าล็อกเลยเนาะ
เออนี่ก็ได้ครับ
ถือว่าล็อกเลยนะครับอ่ะเรามาดูเฉลยจริงๆกันดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงครับ และนี่คือเฉลยครับ มันผิดหมดเลย
ว่าแล้ว
ใช่ครับมันผิดหมดเลยครับผิดทั้ง 4 ข้อครับเพราะงั้นตอนนี้ spy ครับได้ไปก่อน 2 คะแนนแน่นอนครับแต่ว่ายังไม่จบ เพราะว่าเราจะมีหมดบทช่วงชี้ตัวกันอีก ทีนี้คิดว่าใครเป็น spy ครับ
พี่ซัน
คนแรกเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่จริง
ไม่ถ้าพี่ซันเป็น spy เขาไม่ให้ความเห็นดีกว่า เพราะว่าทุกคนไม่รู้เลย
ๆใช่ต้องเป็นคนที่ไม่ให้ความเห็นหรือแทบไม่มีเลย
แต่พี่นุ่นน่าดูฉลาดมากเลยพี่นุ่นไม่รู้อ่ะ พี่นุ่นเขาไม่น่าจะไม่รู้ปะ
ไม่รู้จริงๆไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ผมว่ามาร์ค
ไม่ไม่ใช่ผมแน่นอน
ผมว่ามาร์ค
ไม่ใช่ผมแน่นอนถ้าผมใช่ผมไม่ออกความเห็นหรอกว่ากรีนแลนด์กับไอซ์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
งั้นขอ ขอพี่นุ่นดีกว่าเพราะพี่นุ่นเขาเลิกตั้งแต่ตอนแรกเลย
แต่ความรู้
งั้นเราชี้เลยไหมงั้นเราชี้เลยไหม
อ่ะมาครับชี้ครับ3 2
ไม่มีสิทธิ์พูด
3 2 1และชี้ครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้คือพี่ซันชี้
ชี้มาร์ค
ชี้มาร์คส่วนสองคนชี้นุ่นเพราะงั้นพี่นุ่นเป็นเศษส่วนมากถูกไหม
ใช่
โอเคครับถ้างั้นพี่นุ่นเป็น spy ไหมครับ
เป็น spy
เลิกตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะใครก็ดูออก
ทำไมรู้อ่ะ
ก็เขาขำ
อ๋อ
ขำเอง
Fun fact รู้หรือไม่ ประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลก ก็คือ นครรัฐวาติกันครับ ใช่แล้วครับ ที่นี่คือบ้านของสมเด็จพระสันตะปาปา และมีประชากรเพียงประมาณ 800 คนเท่านั้น เล็กกว่าหมู่บ้านบางแห่งในไทยอีกนะ แต่วาติกันก็ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ทรงอิทธิพลทางศาสนามากที่สุดในโลก นั่นก็คือศาสนาคริสต์นั่นเองครับ
อ๋อไอแลนด์ตามหมดเลย
วาติกัน800
สลับหัวกรีนแลนด์กับไอซ์แลนด์นี่แต่ไม่รู้จริงไม่รู้
ไม่รู้เลย
เคยได้ยินชื่อแต่คือไม่รู้ว่า
โอเคครับ ดูตำแหน่งของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวไปดูไพ่ดีกว่าเดี๋ยวโป๊ะ
ไม่ดูแล้ว
ดูให้เรียบร้อยนะฮะดูให้เรียบร้อยแล้วโอเคครับถ้างั้นทุกคนครับ ทุกคนหลับตาครับ และเดี๋ยว spy คนเดียวครับลืมตาขึ้นมา นี่คือเฉลยนะครับและโจทย์ครับโจทย์คืออันดับของคนที่รวยที่สุดในโลกครับคิดว่าน่าจะมีคนคุ้นหน้าคุ้นตากันประมาณหนึ่ง อ่ะถ้างั้นครับ spy ดูแล้วนะฮะว่าน่าจะเป็นใครบ้างนะครับเสร็จแล้ว โอเคครับ spy หลับตาครับและทุกคนลืมตาครับ ตื่นมาไม่มองโจทย์นะตื่นมามองหน้าตัวเองก่อนอะไรวะ
ดูจับ
ว่าใครกับอะไร
จับพิรุธ
มาครับจับเวลา5 นาทีครับ
อีลอน
นี่ใคร
รวยสุดอีลอนมัส
น่าจะอีลอน
อีลอนน่าจะรวยสุด
อีลอนน่าจะรวยสุด
อีลอนรวยสุดนะครับ
บิลเกตคนที่เขาทำไอ้นี่ไง Facebook อ่ะ
ไม่
เดี๋ยวนั่นมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
บิลเกต
บิลเกต Microsoft
Microsoft
วาเรนบัฟเฟตเป็นนักลงทุน
นี่น่าจะเป็นวาเลนป่ะ
ใครอ่ะ
วาเลน
ไม่ได้เล่นเกม
ใครคือวอร์เรนบุฟเฟ่อ่ะ
แต่ว่า
วาเรนบัฟเฟตเป็นนักลงทุน
แต่บิลเกตก็ดูรวยอยู่นะ
ใช่ Microsoft
แต่บิลเกต
บิลเกตน่าจะสามใช่ไหมคิดเหมือนกันน่าจะสาม
บิลเกตน่าจะ3นะครับอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่รู้
ถาม
เป็นยังไง
มาคุณไหม
ไม่รู้
คิดอยู่ไม่แต่คือไอ้ บิลเกตตอนนี้มัน
มันก็ดูจะรวยอยู่อะ
เขารวยแต่ว่าเขาไม่ได้รวยมากขนาดนั้นเพราะว่าเขาบริจาคเยอะ
แล้วรู้จักมุเคชอัมบานีป่ะ
ใคร
น่าจะเป็นเศรษ
เศรษฐี
อินเดีย
เศรษฐีอินเดีย
อันดับหนึ่งของอินเดียมั้ง
เฮ้ยแต่อินเดียก็น่าจะรวยอยู่นะ
ถ้าดูไบน่าจะรวย
ผมอะไม่แน่ใจระหว่าง3กับ4เว้ย
ก็คือ1 2โอเคละแล้ว3กับ4ยังไม่มั่นใจ
บิลเกตเคยเห็นมันเป็นอันดับสามอยู่แต่แบบว่าตอนเนี้ยสามไหม
เออเพราะว่ามันหายไปนาน
ใช่
เลยไม่ชัวร์
คุณนุ่นคะ
ฉันไม่รู้เลยอะ
เชบอกเลยเช
ช่วยด้วย
เชต้องแบบ
แต่อี
นิดนึง
น่าจะหนึ่ง
ฉันเอาอย่างนี้
อีลอนไม่น่า
จะเอาแบบนี้แหละ
ใช่
อีลอนไม่น่าผิด
ฉันเออน่าจะอย่างนี้แหละ
งั้นทุกคน
แล้วว่าคนนี้ไม่สบาย เอาคืน
ใช่ไหม
ไม่รู้แต่มัน
สาม
น่าใช่แหละมันไม่รู้ทำไงแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
คือมันไม่ขยับเลยเพราะว่ามันเป็น Microsoft อะ
เขามีความรู้เยอะเกินไป
ดวนอันตรายวะ
โดนอันตราย
ไม่
โง่
เอาจริงไม่ใช่ผมไม่ได้บอกจริง
เริ่มสงสัย
อันนี้ช่วยอยู่เนี่ยช่วยอยู่คือ
งั้นก็มัน
ลำดับมันเปลี่ยนตลอดแต่คือผมไม่เอาจริงคือไม่รู้ลำดับสี่
ว่าใคร
ไม่เคยได้ยินชื่อลำดับสี่
นั่นเหมือนกัน
แค่คาดคะเนเฉย
งั้นถ้าไม่เคยยิงเอาไว้ที่สี่เลยไหมหรือไง
หรือลองสลับไหมหรือไง
เอ๊ะที่ตันอยากสลับตาแล้วตี
ไม่เราก็ไม่รู้จักสี่
เออ
เราก็รู้จักคนสี่เหมือนกันแต่คิดว่าหนึ่งอ่ะใช่อยู่แล้วหนึ่งไม่ผิดวาเลนก็ไม่น่า
เขาเป็นนักลงทุนเหรอ
วาเลน
เป็นคนเป็นนักเทรดหุ้นของสหรัฐที่
เป็นคนดอยหรือเปล่าเขาดอยบ่อยๆก็ลงมาข้างล่างเปล่า
ไม่เขารวยครับรวยจริง
คิดยังไงครับสลับ3 4ไหมครับ
ผมมาคิดว่าสลับคิดว่ามีโอกาส
จริงๆไม่ค่อยอยากสลับฝั่งยิงฉุบไหม
ไม่แต่คือไม่ใช่ผมไงคือถ้าใครคิดว่าเอ้ย
ให้สองคนนี้
สลับก็ได้ไหมสลับก็ได้ไหม
ให้สองคน
เชต้องพูดบ้างเช
สลับไหมครับ
สลับก็ได้
สลับนะโอเคถือว่าสลับนะครับเป็น
ไม่แต่หนึ่งยังไงก็ไม่ผิด
เลย
หนึ่งยังไงก็ไม่ผิดเว้ย
อ่ะโอเคงั้นถือว่าล็อกตามนี้นะครับ
โอเค
ถ้าล็อกตามนี้และนี่คือเฉลยครับว่าจริงๆแล้วเป็นยังไง
ฮะ
มาครับ เป็นอันดับหนึ่งอีลอนมัสก์
เห็นไหมถูกเลยบิลเกต
อันดับสองเป็นวอร์เรนบัฟเฟตต์ถูกแล้วครับ
แปลก
แปลกๆละ
สองไป
สุดท้ายสี่สลับกันฮะ
ไม่คือเราก็มองดูว่ามันก็สลับได้เราก็ถามอยู่เลยว่าสลับ
ใช่คือผมไม่รู้แค่3กับ
เพราะเราก็ไม่รู้จัก
4ผม confirm ไปแล้วว่ายังไงก็ใช่ แต่ว่า3กับ4ผมไม่รู้ไงคือผมไม่รู้ว่าบิลเกตคือเขาบริจาคเยอะบางปีอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวพี่มา
พี่มา
พี่มา
ผมก็ไม่รู้ว่า
เขารู้ว่าคนนั้นคืออินเดียเลยทันทีทั้งที่เรายังคิดว่าเป็นคนไทยอยู่เลยเนาะ
คนมุกดาหารเนาะคนมุกดาหารเนาะ คนมุกดาหารเนาะ
ก็แบบเศรษฐีอินเดียเพราะเขาเห็นภาพเลยไง
วัยรุ่นอินเดีย
เออเรายังคิดว่าเป็นคนไทยอยู่เลยอะชี้เลยดีกว่า
โอเค
อ่ะ
ดูแปลกๆเนาะ
ถ้างั้นมาครับ
ไม่ใช่ผม
มาครับทุกคนนะครับ3 2 1และชี้ครับ เป็นโอ้โหคะแนนเสียเอกฉันท์ครับ
เฉลย
มาใช่ spy ไหมครับ
แสดงว่า
ไม่ใช่ครับ
พี่ตัน
อ้าวเรียบร้อย
ตันหน้า
เพราะงานรอบนี้นะครับพี่ซัน
ไม่แต่หลอกยากอะอันเนี้ย
ได้ไป
แล้ว
หลอกยาก
พี่มาทำตัวน่าสงสัยทำไมเนี่ย
ไม่ก็คือผมไม่มั่นใจแค่บิลเกตเพราะว่าบางทีบิลเกตมันก็ลงมันดูเห็นมันลำดับมันเงินจำนวนเงินมัน
คือเอางี้
ไม่
ผมเห็นโจแล้วผมมั่นใจแล้วว่า1กับ2ไม่มีทางหลอกได้
แล้วสรุปคือเป็นคนมุกดาหารจริงไหม
น่าจะใช่นะ
Fun fact รู้หรือไม่มุเคชอัมบานีมหาเศรษฐีชาวอินเดียที่คนคิดว่ารวยเงียบๆ แต่จริงๆ แล้วบ้านของเขาตั้งอยู่ใจกลางมุมไบ สูง 27 ชั้น ใช้พนักงานดูแลกว่า 600 คน มีทั้งโรงหนังสวนลอยฟ้า และลานจอดฮออีก 3 แห่ง เวอร์วังมาก
โอเคครับถ้างั้นทุกคนดูตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ถ้างั้นทุกคนหลับตาครับถ้าทุกคนหลับตาเรียบร้อยแล้ว spy ลืมตาขึ้นมาครับ และนี่คือเฉลยของคุณนะครับ ว่าเฉลยเป็นยังไง เฉลยเป็นแบบนี้นะฮะ spy รับรู้แล้ว spy หลับตาครับทุกคนลืมตาได้ครับ มีเวลา5 นาทีครับจับเวลาครับ
คือเราบอกอะล่าสุดคนเล่นพร้อมกันแค่ map เดียวอะ10 ล้านคน
เขามีความรู้
ก็เยอะอยู่
ใช่ แค่ map เดียวนะ
ผู้เล่นต่อเดือน
แต่นี่มันต่อเดือนไม่รู้เขาเดือนไหนอะเดือนนี้ปะ
เท่าที่รู้ Free Fire อ่ะคนเล่นคนจากบราซิลเยอะมาก
เยอะ
บราซิลเยอะ แต่ Roblox น่าจะแบบ
เยอะกว่า
เยอะกว่าเพราะเด็กมันเล่นเยอะใช่
L เดี๋ยวนี้ไม่
ผมว่า3 4อ่ะ3 4เป็น4อ่ะคือ Free Fire 3คือ Call of Duty Mobile
ผมว่า4นี่ Call of Duty มันดูไม่น่าถึงตรงนี้ได้ปะ
เพราะ
ไม่น่าข้างบนอ่ะ
ถ้า
น่าจะ4ตรง
ใช่ถ้าถามเราเอง
เฉพาะ mobile ใช่ไหมครับ
ทำไมคุณต้องแบบ
เฉพาะ
กุ๊บกิ๊บอ่ะเขาสไตล์เขาปล่อยเลยอ่ะ
ไม่รู้อะไร
ปล่อยเลยอ่ะ
ทำไมไม่รู้อะไร
เลยอ่ะ
ถ้างั้นมีเรียงก่อนเอาเรียง
ก่อนผมว่า COD อ่ะ COD มา4
COD อ่ะ COD อยู่อย่างนี้นะ
ใช่เขาที่ห้าสี่
โอเค
ผมว่า Roblox น่าจะ1
ใช่แล้วเราบอกหนึ่งเหมือนกัน
แล้วมาร์ค
Roblox League of Legends Free Fire Call of Duty ถ้าให้ผมเรียง
ตอนนี้ไม่รู้ว่า L กับ Free Fire อะไร
Free Fire ผมว่าถึงแม้ว่าคนบราซิลจะเล่นเยอะแต่ลีกเล่นกันทั่ว
ใช่ใช่เพราะทั้งโลกอ่ะคือเอาในไทยตอนนี้คนเล่น Free Fire ก็น้อยลงแล้วอะ
เฮ้ยแล้วคุณนุ่นคุณเฮ้ย
เห็นด้วยเห็นด้วย
อ๋อเห็นด้วยอ๋อ
ไม่มีความรู้
โอเค
ถ้าเป็นผมเรียงผมเรียงประมาณคือผมว่าอาร์เพราะว่ามันเป็น Call of Duty แค่เฉพาะ mobile แต่ว่าถ้าเป็น Call of Duty ธรรมดา
เป็นคอม
ผมว่า
มันจะเยอะใช่
เพราะว่าคนต่างประเทศเล่น Call of Duty เยอะ
อันนี้
ถ้าเป็น mobile ผมว่า
เกมที่มีคนเล่นมากสุดจำนวนยอดเล่นต่อเดือน
เดือน
จำนวนต่อเดือนนะครับ ไม่ใช่จำนวนทั้งหมด
เป็นต่อเดือนเหรอ
ถ้าต่อเดือนคือที่หนึ่งอะเราบอกแน่ๆแล้วเพราะว่าคนมาเล่นเยอะแต่ว่า
ผมอะไม่ชัวร์ Free Fire อะ LL
ใช่ใช่เหมือนกันไม่ชัวร์
แต่ผมว่า Free Fire มันไม่ได้เยอะ
ใช่เนาะ
เพราะว่ามันจำกัดเฉพาะโซนพื้นที่เล่นมากเลยอะ
L น่าจะ mass กว่า
L น่าจะ mass กว่าครับ
ใช่
ทั้งต่างประเทศทั้งโซนเอเชีย
คุณนุ่นโอเคไหมจะล็อกเลย
โอเคโอเคล็อกค่ะ
มีล็อกแล้วหนึ่งครับ มีใครไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไหม
อย่างนี้แหละ
ตามน้ำตามน้ำโอเค ทุกคนล็อกตามนี้นะครับ และ
ใช่วิเสียวเสียว LL ขึ้นหนึ่งจัง
จริง
นี่คือ
ไอ้ถูก
หรือยัง
ยัง
และนี่คือเฉลยครับ เป็น
เฮ้ย
Roblox
คอที่ขึ้นสุดเลย
Call of Duty อันดับ2ครับ ใช่ mobile นะ
mobile ด้วยเหรอ
mobile อย่างเดียวนะ ใช่ แล้ว Free Fire อันดับ3ครับ League of Legends ประมาณอันดับ4
เอ้า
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 แปลว่าอะไร
ก็แปลว่าได้คนละหนึ่ง
เพราะว่า
ได้คนละหนึ่ง
พี่ซันเป็น spy
พี่ซันเป็น spy
ทำไมเป็นเราอ่ะ
เพราะพี่ซันพี่ซันบอกโอ้คอที่
เออนุ่นล็อกเลยไหมอย่างเงี้ย
เหลือพี่นุ่นเห็นแล้วว่าแพ้
แต่นุ่นนิ่งมากเลยนะ คุณนุ่นนิ่งมากเลยนะ
ความรู้ต้องฟังเอา
แบบว่ามันผิดอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอาปล่อยมันไปเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แต่ตอนนี้มาร์กกำลังยิ้ม
ไม่ผมไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นคนเรียงแต่ว่าถ้ามัน Call of Duty Mobile มันขนาดนี้เลยเหรอ
จับให้แล้วคุณ
นั่นดิไม่จริงๆเราคิดมันสี่จริงๆนะเว้ยเราคิดมันสี่จริงๆนะเว้ย
ไม่เพราะถ้าเป็น Call of Duty ธรรมดาผมว่ามันไปได้ แต่ว่าถ้า
เราคิดว่าสี่จริงๆเว้ยเราไม่คิดว่าจะสี่ด้วย
เรา
ไม่เพราะว่า L อะยังไงมันคือเราก็ได้ยินตลอดว่ามันเป็นแบบ
Roblox แต่ล็อกมงอยู่แล้วแน่นอน
ใช่เราบอก
แต่เราตกใจ CODM
3 2 1และโหวตครับ เป็นพี่ซัน2ครับรุ่น2ฮะถูกไหม
ยิงจุก
มันเสมอกันนะแต่ว่าเรามีกติกาสำหรับคนสำรองครับ
โอเค
เราให้ทั้งสองคนแบบว่าพูดแก้ต่างกันนิดนึงว่าคิดว่าทำไมไม่ใช่ตัวเองครับ
คุณแล้วจะพูดได้เหรอ
พูดเอ้า
นี่เขาไม่พูดเลยเขาไม่พูดเลยอ่ะเขาก็แพ้
ไม่พูดเลย
เขาก็แพ้เลยสิทั้งนั้น
บางทีความเงียบอาจจะเป็นอาวุธก็ได้
เขาเรียกว่าโอเคแล้วกับสิ่งที่ฟังมา
อ๋อ
แต่พี่ซันบอกนุ่นอะล็อกเลยไหมล็อกเลยไหมอย่างเงี้ยแสดงว่าพี่ซันคิดมันผิดแล้วไงเข้าใจป่ะก็เลยแบบล็อกเลยไหมล็อกเลยไหมล็อกเลยไหม
อ่ะของเราก็คือเรามองว่าอย่างไงซีรีส์เอ็มไม่น่าอันดับสี่เว้ยมันแทบจะไม่มีทางเลยเว้ยหมายถึงว่ามันไม่น่าจะมาอันดับ2ได้ แล้วเราคิดว่า L คนเล่นเยอะมาก มันน่าจะอยู่อันดับแบบ2อ่ะ เออแต่ว่ามันนี่มันกลายเป็นซีโอเดียมเราก็เลยงงๆเหมือนกัน
เอ๊ะ
ใช่ไม่ใช่ผม
แต่ล็อกไปแล้วเดียว
ล็อกสองคน
เหลือสองเหลือสองเหลือสองถ้างั้นโหวตแค่สองคนนะครับเอาใหม่
โอเค
ใครดีพี่มาร์ค
นะครับ 3 2 1และโหวตครับ
ไม่เห็นเชื่อ
อ่ะโอเคครับถ้างั้นครับคุณนุ่นครับเป็น spy ไหมครับ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น spy
ไม่แต่มันก็เหลือเชื่ออยู่ดีแต่ก็เหลือเชื่ออยู่ดี
อ่า
แต่เนียนอยู่แต่เนียนอยู่
อ่า
นี่ผมได้เบอร์3มา3รอบแล้ว
Fun fact รู้หรือไม่ ศิลปินระดับโลกอย่าง Lil Nas X เคยจัดคอนเสิร์ตใน Roblox มีคนดูมากกว่า 30 ล้านคน แบบไม่ต้องซื้อตั๋ว เยอะมากๆ
ถ้างั้นทุกคนนะครับดูตำแหน่งตัวเองแล้วหลับตาครับ
เดี๋ยวต้องมีตรวจ โอเค
ตู้เย็นที่บ้าน
โอเคครับ ถ้าหลับตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว spy คนเดียวลืมตาครับ และนี่คือสถานที่ที่หนาวที่สุดในโลกนะครับ เป็นตามนี้นะครับ พร้อมอุณหภูมิเผื่อมีข้อมูลบางอย่างหรือเปล่า อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นหลับตาครับตามเรียบร้อยแล้วหลับตาได้เลย และทุกคนครับลืมตาครับ และนี่คือสี่สถานที่ที่คิดว่าหนาวที่สุดในโลกครับ
อันนี้ไม่น่าจะมีความรู้
แต่ว่าชื่อมันน่าจะแบบเดาได้นิดนึงไหม
อันล่างญี่ปุ่นเหรอฟูจิ
โดมฟูจิปะโดมฟูจิ
มันคืออะไรอะ
มันรู้แค่ญี่ปุ่นอ่ะ
อาจจะเป็นญี่ปุ่นก็ได้
อันที่สอง
แต่เขาบอก ice station เลยนะ North Ice Station อาจจะเป็นน้ำแข็ง
ที่
ไม่ North Ice Station คือสถานี
ส่วน
ที่มีเอลซ่าอยู่
ส่วนโวโคชยังนี่น่าจะเป็นรัสเซีย
อ่า
อันดับสองน่าจะเป็นรัสเซีย
อาจจะเป็นรัสเซียจริง
ไม่ใช่มุกดาหารเหรอเนาะ
ไม่
โอเค
รัสเซียน่าจะเย็นกว่าญี่ปุ่นไหม
อ่ะใช่เห็นพี่เอิร์กไปอยู่
ผมว่าโดมฟูจิ
เห็นพี่เอิร์กอะไปล่าสุดรัสเซียแล้วเขาบอกหนาวมากน่าจะหนาวกว่าญี่ปุ่น
อ่า
แต่ North Ice น่าจะหนึ่งป่ะ
ใช่
มันดูเย็น
น้ำมันคือเอลซ่ามันคือเจ้าหญิงน้ำแข็งมันบอกเนี่ย
Let it go
อะไรเนี่ย
งั้นปักไว้ตอนไหนหนึ่ง
ปักไว้ก่อนโอเค
ปักไว้ก่อน
แล้วก็แต่โดมฟูจิน่าจะสุดท้ายไหม
ใช่เอเชียไม่น่าจะหนาวขนาดนั้นปะ
ก็ไม่แน่ครับอ่ะลองดูก่อน เป็นประมาณนี้ก่อน
อย่าเชื่อ
阿拉斯ก้ากับ
阿拉สก้า
ให้คุณเอาหน่อยไหมคุณเอาหน่อย
阿拉斯ก้าที่อันดับสองหรือเปล่า
อ๋อ
ที่มีปู
คิดว่า阿拉สก้าอันดับสอง
อ๋อมีปู
เออ
เออ
ปู阿拉สก้าโอเค
เออ อะไรไม่รู้อ่ะ
โอเค
อ่า
อะไร
เอ๊ะทำไมดูนิ่งนอนใจ
อืม
ตรงฟูจิอาจจะหนาวกว่าเพื่อนก็ได้นะ
ก็ไม่แน่
เอาไว้ที่หนึ่งเลยไหมล่ะ
อันนี้ทุกคนน่าจะมั่วหมดอ่ะทุกคนน่าจะมั่วหมดอะตอนนี้
ไม่มีความรู้อ่ะ
ใช่ไม่มีความรู้เลย
มีเกมแค่ข้อเดียวงงมากหรือรัสเซียสองอ่ะไม่รู้ว่า
แปลกๆอ่ะ
อ๋อ
หรือโดมมันจะเย็นกว่ารัสเซียไม่น่าไหม
ไม่น่า
มันคือที่ไหนมันคือญี่ปุ่นมันคืออะไร
น่าจะญี่ปุ่นไหมโดมฟูจิ
ถ้ามันบอกว่าฟูจิก็น่าจะ
ญี่ปุ่นแหละ
ภูเขาฟูจิเหรอ
น่าจะผมว่าน่าจะภูเขาฟูจิ
อืม
ผมว่าภูเขาฟูจิก็ไม่น่าจะเย็นขนาดนั้น
ไม่ใช่ร้านอาหารใช่ไหมข้างล่าง
North Ice Station น่าจะเป็นไอ้นี่ปะขั้วโลกเหนือ
ขั้วโลกเหนือ
อืม
ใช่มันชื่อ
น่าจะเย็นสุดอยู่
น้ำแข็ง
อืมอืม
มองผมทำไม
เออไม่มีใครแย้งเลยอ่ะ
นี่ว่าข้อนี้แหละ
ไม่มีใครแย้งเพราะไม่มีใครรู้เลย
หรือเราจะเอา3ไป2
เอาเออเอา
เราสู้ไหมสู้พวกเขาไหม
สอง
สู้เอา3ไป2ครับ
เฮ้ยเธอแย้งเมื่อกี้
ช่วยแย้งไงช่วยแย้ง
ถ้างั้นเอาอย่างนี้เลยถ้านี้มันผิด
เอากลับขึ้นมา
รอชี้นะ
ถ้านี้มันเป็นตามนี้ก็คุณแย้งเลย
นี่ด้วยไม่ใช่
โอเคครับ
โอเคครับ
เรามาเฉลยกันเลยครับ เฉลยข้อนี้นะฮะว่าที่ไหนนะครับเป็นที่ที่เย็นที่สุดครับเป็นแบบนี้ครับ โดมฟูจิครับอันดับหนึ่งครับและ fun fact ครับโดมฟูจิไม่ได้อยู่ที่ฟูจิครับ
อ้าว
โดมฟูจิอยู่ที่ขั้วโลกใต้ครับ
เอา
-81 องศาครับ
อ๋อ เป็นชื่อเฉย
ใช่ และรัสเซียครับถูกต้องครับ-67ครับ North Iceland -66แล้วก็阿拉斯ก้าครับ-62
Fun fact รู้หรือไม่ โดมฟูจิคือหนึ่งในสถานที่ที่หนาวที่สุดบนโลก จริง ๆ แล้วไม่ได้ตั้งอยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิ แต่ตั้งอยู่ในจุดสุดขั้วแห่งแอนตาร์กติกา มีอุณหภูมิเคยต่ำสุดถึง-91.2 องศาเซลเซียส ที่นี่ยังเป็นจุดสำคัญในการเจาะแกนน้ำแข็งเพื่อศึกษาสภาพอากาศเมื่อหลายแสนปีก่อน
ทีนี้ประเด็นละคิดว่าใครเป็น spy ครับ
ไปได้
ยากเลย
สองแล้วอ่ะ
ยากเลยอ่ะ
ถูก
ไม่ใช่ชั้นซ้ำแล้วแหละ
ถูกแค่ข้อเดียว
ข้อเดียว
ซ้ำแล้วแหละ
ใช่
ที่สอง
จะสามทีเลยเหรอ
ก็เป็นไปได้นะพี่ตัน
ไม่น่าแล้ว
มันอาจจะจุ่มได้
มันจะล็อกอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเป็นแบบ art toy ก็จุ่มได้ secret สามรอบเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
แต่พี่มาบอกว่าเป็น
แต่รอบนี้คุณแชทก็ไม่แน่นะ
ไม่ใช่
มีพิรุธมากเลยอ่ะ
เออเธอดูเลิ่กลั่กมากเลยอ่ะ
เอ้าไม่ใช่จริง
โอเคโหวตแล้วไหมครับ
ไม่ ผมว่าไม่ใช่คุณแจเพราะว่าคุณแจให้สลับเอารัสเซียขึ้นที่สอง
ใช่ไหม
ใช่ผมว่าพี่ซัน
มีโซเชียล
อุ้ยพี่รันรอบสามแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
พี่นุ่นรอบสามหรือเปล่า
ไม่ใช่เพื่อนจะบอกว่าเออจะเอา
คนนี้จะนุ่นอย่างเดียวเลย
จะเอาฟูจิอันนี้
คนนี้จะนุ่นอย่างเดียวเลย โอเค งั้นโหวตได้ไหมครับ
อ่ะมาครับถ้างั้นโหวตครับภายใน3 2 1และโหวตครับพี่ซัน3
ทำไมอ่ะ
จุ่มได้ secret แน่
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
โอเค
เป็น spy ไหมครับ
เป็นครับ
เห็นไหมล่ะ
จะเป็นรอบเลยอ่ะฉันอยากเป็นคนธรรมดา
พี่ซันดูมีความรู้ที่สุด
เดิม
แอป
เรื่องเลยครับ ผมคนสุดท้ายเอง
กลางแล้วกัน
โอเค มันคงไม่โดนอีกแล้วมั้ง
ว่าเขา
เดี๋ยวสักครู่นะครับข้อสุด
อะไรแอปเหรอแอป
เฮ้ยทำไม
นี่เป็นโจ๊กเกอร์แต่แอปให้เลิกลักให้ดูว่าไม่ใช่โจ๊กเกอร์แต่โจ๊กเกอร์
ทำทรง
ตรงโตไง
เกินสามรอบโอ้ย
ทุกคนหลับตาครับ spy ครับลืมตาขึ้นมาครับ เฉลยจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ โอเคครับถ้าอย่างนั้นทุกคนหลับตาครับ และลืมตาได้ครับ
โอ้โห
เกมยอดนิยมตลอดกาลครับ มี Grand Theft Auto ครับ มี Wii Sport มี
โอ้
Ark Survival Evolved
โห
โย
และก็ Pokemon Red ครับ คิดว่า
ว่ามันเลสอย่างเดียวใช่ไหมอ๋อ
Red อย่างเดียวเลยครับ Red เท่านั้น
อะไรอ่ะ
ผมว่าภาคหนึ่งเอ้ยอันหนึ่งเป็น GTA
อันไหนคือโปเกมอนเลย
GTA ใช่เหมือนกัน
GTA แน่นอน
อือหือ
อาร์กอะยอดขายไปเยอะตอน7 ปีที่แล้วอะ
ผมว่า V Sport น่าสี่ เครื่อง V มันน้อยอ่ะคนที่
อืม
ใช้เล่นเครื่อง
Wii Sports คิดว่าสี่ครับ
V
โปเกมอน Red
ใช่อาร์คน่าจะสามเพราะว่าอาร์คมันยอดมันแค่ตอนนั้น เพราะมันเป็น เซิร์ฟเวอร์อีโวใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่อีโวแล้วตอนนั้นมันเป็น Ascendant แล้ว
อืมอย่าลืมนะครับว่ามันคือยอดขายเกมตลอดกาลนะครับ
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
ผมคิดว่า ARK น่าจะสอง
Ark อาจจะสองนะครับโอเค
เพราะตอนนั้นยอดของ ARK มันเยอะมาก
ตอนที่เปิดไปตอนแรกอะนะ
ใช่เยอะมากๆ
แต่ว่าไอ้ GTA อะ
GTA น่าจะล็อกมง
FiveM น่าจะ เออไปอัพฟู
ฮาฟ สวัสดีครับ
เพราะคนเล่นเยอะใช่ไหม
เออใช่
สวัสดีครับพ่อหนุ่มเทสดี
ไม่
ขนมเสียงขาว
แต่ทั้งโลกอะมันเยอะไหมอะเพราะว่าเหมือน FiveM มันตอนที่มันไม่ได้บูมเท่าไทยปะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่ไป
แต่มันขายมามันขาย
ต่างประเทศก็บูมนะ
อ่าแล้วนะ
ดีมาก่อน FiveM ละ GTA ยังไงไม่น่าพลาด
อื ม
ไม่ชัวร์แค่3กับ4ผมถ้าผมนะถ้าถามผม
อ่ะ
พี่มาล่ะ
เห็นเช่นไรครับ
ไม่แต่ผมว่าถ้ามุมมองผมนะคือเครื่อง V อ่ะมันต้องเฉพาะเจาะจงไปเครื่อง V เลยแล้วเครื่อง V มันไม่ได้บูมขนาดนั้นนะที่แบบว่าคนจะซื้อเยอะ
อืม พี่นุ่นเครื่องวีคืออะไร
อืม เห็นด้วยพี่มาร์คค่ะ
Nintendo Wii ที่มันเป็นเครื่องขาวๆอ่ะที่เป็นเหมือนรีโมทอ่ะ
อ๋อ
ตีทีนี้ตี
ใช่
อ๋ออ๋อเออนั่นน่ะ
ทีนี้
คือมันต้อง
สี่แหละ
เออ
มีแบบคอนโซลที่มันใช้เล่นโดยเฉพาะอ่ะเทียบกับว่าโปเกมอนเลดโปเกมอนเลดมันเล่นในคอมปะผมไม่รู้
อืม
โปเกมอน Red
Nintendo ปะ
เลดมีเฮนดินโด
Nintendo
อ๋องั้นถ้า
เท่านั้นครับ
คนเล่นเยอะมากเลยเหรอ
Game Boy Game Boy
งั้นถ้า Nintendo ต้องก็สามแหละนี่ ว่า
Game Boy
อืม
อย่า
งั้นมาลุ้นว่าสามกับสี่งั้นแต่ไม่รู้ว่าอันนี้นะเพราะว่าอาร์มันคอมแน่นอนอยู่แต่มันน่าจะเยอะกว่า แต่สามกับสี่ใช่ไหมน่าใช่เพราะว่า Nintendo กับ AV นั่น Nintendo น่าจะเยอะกว่าเนาะใช่ปะเพราะ
Nintendo ทั้งคู่ครับอันนี้ใช่
เอาเหรอ
Nintendo ทั้งคู่และอย่าดูถูก
เอาเครื่อง V ก็ Nintendo เหรอครับ
Nintendo ครับ Nintendo Wii ครับใช่
อ้าว
อ้าวเอาแล้วไง
ถ้าจะไม่ชัวร์ผมว่าสับ V กับโปเกมอน Red
Wii กับ Red ครับ
V 3โปเกมอน4
ไอวีคืออะไร
ครับ
<laughs> คือเกม อะไร
Wii Sport มันเป็นเหมือนคล้ายๆ Mario Family
มันเป็นเกมครอบครัว เกมครอบครัว
ที่มันเป็นเกมออกกำลังกาย
มันจะมีแบบตีเทนนิส
เขาแย้งหรือเปล่า
นู่นนั่น
ตีนี้ตีปิงปอง
ใช่
เขาแย้งหรือเปล่า
แล้วเราไม่แย้งเลยเหรอ
ไม่แต่ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้
เรามีความเห็นอะไรบ้าง
เราไม่เราเห็นด้วย
อ่ะ
อ่า
แปลกๆอีกแล้ว
โอ้
แต่ผมโอเคละผมล็อกตัวนี้
อ่ะล็อกอันนี้ครับมีใครอยากเปลี่ยนดีไหมครับ
พี่มาเราโอเคปะ
ถ้าเป็นผมผมเอา V ลงสี่นะ
ผมว่ามาเป็น spy ไงรอบเนี้ย
V
ไม่แต่ผมไม่ใช่ผมไม่
<laughs> ผมว่ามาเป็น spy รอบเนี้ย
ผมไม่ใช่ spy
คิดว่า V ลงสี่ถูกไหม
ไม่ใช่ถ้าในแบบความคิดของผมนะ
อ่าแต่ว่า
แต่ว่าเอาเหมือนพี่ซันก่อนก็ได้เอาอย่างนี้
คุณแจ๊ดว่าไง
ถ้าในเราจะคือใช่ว่าถ้าเป็นเกมที่มันเกี่ยวกับกีฬาคนน่าจะเล่นน้อยกว่าโปเกมอนปะเพราะโปเกมอน
ก็ได้
อืม
มันแฟนมันมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นอยู่แล้วอะ
เออ อ่า
ต่อให้ภาคนี้มันกากแต่ว่าเขาต้องซื้อมา test ก่อนไหม
โอเค
อืม
แล้วคุณนุ่นนะ
อืม
เห็นด้วย
เห็นด้วยคือสลับไหมสุดเห็นได้ไหม
สลับไหมหรืออย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละ
เอ้าแล้วได้เห็นต้องเห็นด้วยกี่โมงนะเมื่อกี้
เห็นด้วยกับพี่ซัน
เอ้า
โอเค
เอาไงแปลว่าอันเนี้ยเห็นด้วยสองเสียงกับเห็นด้วยสองเสียงแหละ
อ่า
อ่ะหมายความว่าครบแล้ว
แจ๊กับพี่มาร์กอะอยากเอาโปเกมอนเป็นสาม
อ่า
แต่ว่าไอ้สองคนนี้เขาโอเคตรงนี้
ไม่ผมรู้สึก
เพราะสปอร์ตมันน่าจะคนเล่นเยอะกว่า
เอาจริงนะผมรู้สึกว่าสองนี่แม่งมีโอกาสเป็น
เป็นหนึ่งอะ
ไม่คือ ARK มีโอกาสลงไปสามกับสี่นะในความคิดผม
ใช่ใช่ เพราะ ARK มันเนี่ยมันเป็นเกมเก่า
แปลกแปลก
อืมน่าสนใจครับน่าสนใจ
อันนี้พูดเชิงข้อมูลเลยคืออ่ะอย่างโปเกมอนมันมี
โอเค
ฐานแฟนคลับเยอะ
แล้วใช่
แล้ววีอ่ะวีมันได้
เราติดตรงไหนหรือปะ
วีมันได้ครอบครัว
เออเราติดตรงไหนหรือปะมันภาคเลนเว้ยภาคเลนไม่ใช่เป็นภาคที่ขายดีขนาดนั้น
แต่ผม
ไม่แน่ครับ
อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่า
รู้สึกอย่างนั้น
ผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้โปเกมอนเนี่ยผมไม่เคย
ใช่ไม่ใช่พันธุ์แท้แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วว่าเพราะถ้าเป็นฐานแล้วอาจจะอยากซื้อลองมาเล่นก่อน
โอเคเห็นด้วย
เอา
เอาโปเกมอนขึ้นสาม
โปเกมอนเป็น3ครับแล้ว Wii Sports
แล้วทีเนี้ยมาเสียวตรง ARK นี่แหละ เพราะมันเป็น EVO อ่ะตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Ascendant แล้วที่มันปรับใหม่อ่ะมันอีกเกมหนึ่งเลยอ่ะ
กว่าจะเป็น Ascendant ได้ก็หลายปี
ใช่หลายปี
อืม
แต่ก็เก็บไปเยอะอยู่นะหมายถึงว่าเก็บยอดไปเยอะอยู่มันมีคนซื้อไม่รู้ว่า
คือผมไม่ได้เล่นทางอาโปเกมอน ไม่เล่นเลยเกม
อ้าวไม่ได้เลยไม่ได้ทั้งหมดเลย
ไม่เล่นเลย
ไม่เล่นเหมือนกัน
คือผมก็ไม่รู้ไง แต่คือผมคิดว่าแค่ V เหรอ V มันได้ฐานครอบครัวไง คือแบบว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวก็อาจจะซื้อไป
อ่า
แต่ ARK กับARK ก็เป็นแบบแค่เฉพาะกลุ่มอะ ARK มันบูมจริง แต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะบูมขนาดที่มันจะแซง V ขึ้นไปหรือเปล่าแค่นั้นเองในความคิดผมนะ ผมก็เลยคิดว่าแบบ ARK มันถึงสองเลยเหรอ แต่ว่า GTA ผมว่ายังไงก็ที่หนึ่ง
อ่ะพี่ตันล่ะ
ผมคิดว่ายังไง ARK ยอดขายตอนนั้นน่าจะสูงมากมากอะมาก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 ๆส่วน V ไม่ใช่เป็นเครื่องที่ขายดีขนาดนั้น
แต่เขาบอกว่าอยู่ใน Nintendo ด้วย
อืม
มันมีเกมที่ port ไป Nintendo ด้วย ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแค่แบบตลับเกมอ่ะ มันขายได้ทั้งเครื่อง V ทั้ง Nintendo อ่ะก็อาจจะมีคนซื้อไป
ใช่ ส่วนใจก็คิดว่าไอ้ที่มันเกี่ยวกับกีฬาคนมันไม่ได้ชอบกีฬา
วี วีไปสองเหรอ
เลยเหรอ
ไปสอง
หรอ
เลยเหรอ
โปเกมอนสองแล้วก็ไอ ARK สามไหมหรือไง
ผมว่าเหมือนพี่รานอันแรกอ่ะ V ขึ้นสาม
V สาม
V ขึ้นสาม
ลงสี่
อ่า
โปเกมอนกลับมาสี่
อ่าได้ได้ได้
แล้วนี่คือคำตอบสุดท้ายนะฮะ
โอเค
เอาแล้วเมื่อกี้ที่บอก ARK ก็คือเหมือนเดิม
คือผมไม่รู้ไงผมไม่เห็นข้อมูลนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่น
คือ ARK อะ
ตามเลย
ARK อะมันบูมมากในแบบ7 ปี8 ปีที่แล้ว
อืม
แต่หลังจากนั้นนะยอดมันลดลงเพราะเราเน้นเล่น ARK มาตลอดเลย
อ่า
ยอดลดลง
แล้วคุณแจ็คคิดว่า
หรือว่าเราจะเอา ARK ไว้หรือไง
ARK ก็สามเหรอ
เออแล้วเดทสี่เหรอเอาเมื่อกี้ เดี๋ยวจะเอาเมื่อกี้ดิ
อ่ะ
ผมว่ามีภาพอยู่ แบบนี้ก็มีภาพอยู่
มีภาพไหมครับ
พี่นุ่นล่ะ
ลองไหมครับยังไง
โอเค
โอเค
โอเคนะครับ
โอ้ยยากเลยแล้วใคร spy ล่ะทีนี้
และคำตอบครับที่ถูกต้องฮะคือนี่ครับตรงเป๊ะเลยครับ ใช่ครับถูกเป๊ะเลยฮะ
Fun fact รู้หรือไม่ Wii Sports คือเกมกีฬาสุดฮิตที่ใครมีเครื่อง Wii ก็ต้องเคยได้เล่น แต่ที่มันขายดีไม่ได้เป็นเพราะมันขายแยกนะ แต่เพราะมันบังคับซื้อมากับเครื่อง Wii ทุกเครื่องเลยต่างหาก ยอดขายเลยพุ่งทะลุกว่า 80 ล้านชุดเลยทีเดียว
เฮ้ย
บอกแล้วไม่ใช่ผม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แจ๊ดด้วย
ไม่ใช่เราด้วย เราบอกว่าตอนท้ายโอเคน่าสนใจ
เราโอเคอย่างเดียว
เรามองว่าเอ้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ มองแบบเปิดๆไงก็เลยบอกอ่ะลองฟังข้อมูลจากคุณแจ๊สที่เล่น ARK เยอะฟังจากมาร์คดูว่าเออมันเป็นยังไงผมแบบ เปลี่ยนไอเดียตามคนอื่น
ใช่แล้วพอพี่นุ่น confirm ปุ๊บทุกคนเลยโอเคเลย
โอเคถ้างานก็ชี้เลยครับ
มาครับ3 2 1และชี้ครับ พี่นุ่นครับเป็น spy หรือเปล่าครับ
หงายออกมาเฉลยออกมา
เรียบร้อยฮะ
ไม่แล้วประเด็นคือ เมื่อกี้คำตอบมันคืออะไรวะ
เราไม่ได้ถามว่าคำตอบคืออะไร นานเกินไปหน่อย เอางั้นครับรอบนี้ครับพลิกเลยครับคะแนนพลิกกลับมาเลย และคนที่จะโดนทำโทษในวันนี้ครับก็คือคุณนนท์นั่นเอง
มันมีเรื่อง spy อย่างหนึ่งคือผมได้เลขติดต่อกัน5เลข
เหมือนกันห้าตาเลขสองห้าตา
ระบบ
ได้เลขสี่
ระบบสุ่มล้วนๆไม่มีอะไรผสมนะฮะ ตัวโชว์
โอเค ชินแล้ว
กี่รอบคือเราทุกรอบ
โบะ เออ
โอเค
ยังไม่ขาวเลย
เอาอีกเหรอ
โอ้โห เอาไปแบ่งในอา
ด้วยกันไหม
เออแบ่ง
ก่อนนะ
เออซะหน่อย
โอ้